สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการติดตั้งบานประตูห้องน้ำค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะ เราได้ทำการติดตั้งวงกบไปแล้วค่ะ โดยบานประตูห้องน้ำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบานประตูห้องน้ำ พี วี ซี ความกว้าง เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ความสูงของประตูก็จะอยู่ที่ สอง เมตรค่ะ หลังจากที่เราหาตำแหน่งติดตั้งบานพับประตูแล้วนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าด้านขอบของอตัวบานประตูนะคะ ก็จะมีลักษณะที่เป็นขอบคมนะคะ เราก็จะทำการใช้หินเจียลูบออกนะคะ ก่อนที่จะทำการติดตั้งบานพับค่ะ เราจะใส่บานพับทั้งหมดสามตัวนะคะ การติดตั้งบานประตูจะง่ายนะคะ ถ้าเราทำการติดตั้งวงกบไว้พอดีค่ะเนื่องจากบานประตู พี วี ซี นะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะตัดแต่ง บานประตูได้เหมือนประตูไม้นะคะ เราจะต้องทำการติดตั้งวงกบให้พอดีค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งบานพับประตูนะคะ เราจะทำการยิงน็อต จำนวนสองตัวก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะติดตั้งบานพับจำนวนสองตัวก่อนนะคะ ส่วนการยิงน็อตสกรูเราก็จะยิงเพียง ตัวสกรูเพียงจุดละสองดอกเท่านั้นนะคะ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะมาไล่ยิงน็อตให้ครบทุกตัวค่ะ เมื่อใส่บานพับเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการยกบานประตูมาติดตั้งกับวงกบประตูได้เลยค่ะ จะสังเกตตรงขอบวงกบประตูนะคะ ก็จะมีตำแหน่งที่พอดีกับตัวบานพับค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการยิงน็อตสกรู ยึดไว้จุดละสองตัวค่ะ เมื่อยึดน็อตสกรูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการทดลองปิดประตูดูค่ะ ถ้าประตูแน่นเกินไปนะคะ เราก็จะทำการถอดน็อต หรือถอดบานพับเพื่อที่จะขยับไป ยิงจุดตำแหน่งใหม่นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะทำการติดตั้งได้พอดีค่ะเราสามารถที่จะทำการยิงบานพับ ใส่น็อตครบทุกตัวได้เลยค่ะ เพราะถ้าเราติดตั้งวงกบประตูได้องศาพอดีนะคะ การติดตั้งบานประตูก็จะเป็นเรื่องง่ายค่ะ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นมือจับบานประตูห้องน้ำค่ะ ลักษณะของมือจับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะเปิดเข้าและเปิดออกค่ะ บางบ้านนะคะก็จะเลือกใช้ อ่า มือจับที่เป็นลูกบิดค่ะ ปัญหาที่พบเจอกับพวกบานประตูห้องน้ำส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็น อ่า ตัวเจ้าลูกบิดค่ะ อายุการใช้งานของลูกบิดนะคะ ก็อาจจะมี ระยะการใช้งานที่สั้นกว่าแบบที่ใช้มือจับแบบปกตินะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเจ้าของบ้านนะคะ
นี่ เนี่ยมันใช่ไหม ตรงกลางหลุมวะ
หลังจากที่เรายิงน็อตสกรูเจ้าตัวบานพับเสร็จเรียบร้อยทุกตัวแล้วนะคะ เราก็ทดลองเปิดปิดใหม่อีกทีค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการติดตั้งมือจับประตูห้องน้ำนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ติดตั้งมือจับบานประตูห้องน้ำนะคะ แม่น้องซันก็จะเลือกเอาตรงจุดกึ่งกลางของขอบประตูห้องน้ำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะลักษณะของประตูที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ การเปิดปิดนะคะก็จะพอดีไม่คับหรือว่าหลวมจนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการติดตั้งตัวกลอนด้านในได้เลยค่ะ กลอนด้านในของประตูก็มีหลายแบบนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ